อันตราย 10 ข้อของการวิ่งออกกำลังกาย เพื่อป้องกันมิให้เกิดความเชื่อที่ผิดๆจากการศึกษาวิจัยทางวิชาการ พบว่าการวิ่งออกกำลังกายมีอันตราย 10 ข้อ ดังต่อไปนี้ 1. ผู้วิ่งจะน้ำหนักลดฮวบฮาบ เช่น จากน้ำหนัก 100 กิโล จะเหลือเพียงไม่เกิน 60 กิโล อันตรายที่ตามมา คือ ท่านจะมีรูปร่างที่ไม่อ้วนเหมือนเดิม ทำให้ต้องเสียเงิน ซื้อหรือตัดเสื้อผ้าใหม่ทั้งหมด 2. ท่านจะต้องเข้านอนแต่หัวค่ำ เพราะอ่อนเพลียจากการฝึกซ้อม ทำให้ท่านเสียโอกาสในการรับชมละครน้ำเน่าในทีวี อันตรายคือ เพื่อนที่ทำงานจะไม่คบท่าน เนื่องจากไม่สามารถวิจารณ์ละครน้ำเน่า ร่วมกับท่านได้อีกต่อไปในเวลาทำงาน 3. ร่างกายของท่านจะแข็งแรงเกินไป เช่น สามารถออกแรงเป็นเวลานานติดต่อกันได้ โดยไม่มีอาการเหนื่อยหอบ อันตรายคือ ภรรยาของท่านอาจสั่งให้ท่านทำงานบ้านหนักขึ้น โดยอ้างว่าท่านแข็งแรงกว่าเธอ 4. จิตใจของท่านจะสงบนิ่งมากขึ้น ทำให้ความสุนทรีรมย์ทางจิตใจของท่านน้อยลง อันตรายคือ ท่านมีแนวโน้มจะเข้าวัดเข้าวามากขึ้น ทำให้มีโอกาสใช้ชีวิตประสาปุถุชนน้อยลง 5. เพื่อนบ้านจะมองท่านด้วยสายตาแปลกๆ เพราะท่านเอาแต่ซ้อมวิ่ง โดยไม่มีเวลามานั่งนินทาชาวบ้าน กับเพื่อนข้างบ้านเหมือนเคย 6. ท่านจะต้องเดินทางไปวิ่งแข่งในสถานที่ต่างๆมากขึ้น ทำให้ท่านต้องใช้จ่ายเงินค่าเดินทางจำนวนหนึ่งโดยไม่จำเป็น เพียงเพื่อจะได้พบว่าโลกอันกว้างใหญ่นี้ช่างสวยงามและน่าสัมผัสไปเสียทุกที่ 7. ท่านจะดื่มสุราไม่ได้ไปตลอดชีวิต เพียงเพราะท่านเกรงว่าความฟิตจากการซ้อมวิ่งจะลดลง ร้านขายสุราจะรังเกียจท่านเพราะท่านจะเริ่มมีพฤติกรรมชักชวนคนอื่นมาวิ่งเป็นเพื่อน ทำให้ยอดขายสุราลดลง 8. ท่านจะกินอาหารไม่อร่อยเหมือนเมื่อก่อน เพราะท่านจะกินด้วยความระมัดระวังเกินไป อันตรายคือ ต่อจากนี้ไปท่านจะหมดโอกาสได้กินสุดยอดอาหารที่มีไขมันเยอะ เช่น ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ 9. ท่านจะต้องอดทนกับเพื่อนใหม่จำนวนมากที่ชอบวิ่งด้วยกัน เพราะคนเหล่านี้มีความคิดที่คับแคบ วันๆเอาแต่คุยเรื่องการวิ่ง เรื่องการรักษาสุขภาพ เรื่องการช่วยเหลือสังคม อันตรายคือท่านจะเสพติดกับการคุยในเรื่องเหลวไหลเหล่านี้ จนถอนตัวไม่ขึ้น 10. อันตรายสุดยอดข้อสุดท้าย คือ ท่านจะมีอายุยืนขึ้น โดยเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 20 ปี ทำให้ท่านต้องทุกข์ทนกับโลกนี้ไปอีกนาน จุดๆ อันตรายคือ ท่านจะเริ่มโดดเดี่ยว เพราะเพื่อนๆของท่านที่ไม่ได้หันมาวิ่งเพื่อสุขภาพ จะค่อยๆล้มหายตายจากไปจากท่าน น่ากลัวจุงเบย ที่มา จาก สุชาติเหลืองอัคราธร